สวัสดีครับ มื้อนี้ตาพลสวนไผ่นะครับ อยู่ อยู่สวนไผ่นะครับ อยู่สวนไผ่ด้านล่าง ซึ่งไผ่ด้านล่างนี่ก็จะเป็นเป็นไผ่ใหญ่นะครับ เป็นไผ่ใหญ่มีตั้งแต่ไอ้พวกกิมซุ่งอ่ากิมซุ่งซางมนแล้วก็มีไผ่ที่ว่าใหญ่ที่สุดคือไผ่ปักกิ่งนะครับ ส่วนไผ่ปักกิ่งนี่นะครับปลูกไว้ปีหนึ่งแหละปีหนึ่งก็จะได้อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ซึ่งซึ่งไผ่ ปักกิ่งนี่จะเป็นไผ่ที่ใหญ่มากนะครับ ตะพนปลูกไว้ทั้งหมดนี่มีสองก้อนะครับนี่เบิ่งลักษณะนี้กำลังกำลังขึ้นอย่างที่สวยนั่น นะครับนี่ ไผ่ใหญ่มากเลยนะครับนี่ตะพนก็ยังสังเกตอยู่ว่า <coughs> เขามาค่อยสังเกตเขาว่าไผ่ไผ่ปักกิ่งนี่ เขาจะมีรากอ่ารากอากาศออกบ่เพราะว่าตะพนจะจะเพาะอ๋อเนาะตะพนจะต้อนจะต้อนจะต้อนในส่วน ให้มันเต็มพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับนี่ที่พื้นที่ที่ไม่มันมียูคาอยู่นี่นะเพราะว่าตะพนปลูกไผ่ใส่กับยูคาเนาะ ตะพนซึ่งอ่าตั้งเป้าไว้ที่ว่า <coughs> ไผ่ไผ่ด้านนี้นี่จะเป็นไผ่ใหญ่สุดๆนะครับ ปลูกไว้อยู่ที่สองก้อนะครับ ที่นี่มาเบิ่งต้นนี้นะครับค่อนข้างจะมีปัญหาแหละเด้ เพราะว่าเพราะว่าเนื่องจากว่า มีหนอนลงนะครับ หนอนลง เพราะว่าเขาถอดยอดออกมาเนาะ ยอดที่หนึ่งสองสามพอดียอดที่สี่นี่กำลังใหญ่ครับมีปัญหานี่ครับนี่นี่นี่เห็นปะเพราะว่าหนอนลงนะครับหนอนลง เนี่ย ก็สังเกตง่ายๆนะครับ ว่าเป็นหยังคือหนอนลงนี่เราก็จะมาเบิ่งจากตัวนี้เนาะ เบิ่งจากตัวนี้ที่ว่าอ่า โดยปกติแล้วเขาจะเขียวเหมือนได้นี่เขาจะเขียวแล้วก็ใบใหญ่นํนะครับ ใบเขียวแล้วก็ใบใหญ่แห้งแต่ที่นี่มันใต้เห็นบ่นี่ มันใต้เห็นบ่มันเหลืองมันเหลืองครับ แสดงว่าหนอนจะต้องมีอยู่ในส่วนตรงนี้เนาะหนอนจะเริ่มเจาะก็อยู่ที่ต้นตรงนี้นะครับคันบ่ซั่นใบเขาจะใหญ่แห้งนะครับอย่างอย่างต้นนี้นี่นะครับนี่ก็ถือว่าอ่าออกมาได้สวยอยู่นะครับ แต่ว่าใบใบเขานี่บ่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวทุกคนให้เบิ่งนะว่าใบ ไผ่ไผ่ใหญ่นี่ต้นนี้ใบใหญ่อีหลีนะครับ โอ้โหอลังการเลยนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ใบนี่ห่อข้าวต้มได้เลยนะครับนี่ใบเขาใหญ่มากเลยนะครับนี่เต็มเต็มเลยนี่ เนี่ย ที่นี่ในส่วนส่วนนี้คือคือคือเป็น เป็นต้นที่ที่ที่สามอยู่ได้นี่ที่ใบใหญ่ทำเป็นต้นที่สามอยู่ ถ้าแมนว่าเป็นต้นยางต้นต้นนี้เนาะยางเป็นต้นต้นที่มีปัญหานี่ต้นนี้นี่ ใบนี่บ่ต้องห่วงเลยนะครับอลังการเลย ที่นี่แต่พ่นจะมามาสำรวจเบิ่งว่า เพราะเหตุใดเขาถึงมี มีหนอนลงเนาะตาพลจะตัดยอดเลยนะครับตาพลจะตัดตัดตัดยอดตรงนี้เลยนะครับ เพียงนี้เลย ตัดเพียงนี้แล้วก็มาเบิ่งด้านบนนี่ว่ามันมีหนอนอหย่าง หลังจากนั้นถ้าแม่นเขาแตะแตกก้อเนาะสมมุติว่าถ้าถ้าแม่นเขาแตกก้อก็ อ่าเขาแตกแขนงเนาะแตกแตกแขนงออกมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะ ก็จะต้อนกับเบิ่งว่าล่ะอากาศเขาจะออกบ่ตาพลถึงจะต้อนเนาะ แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องยอมตัดก่อนนะครับตัดตัดเลยนี่ เพราะว่าสงสัยว่ามีหนอนอยู่ตรงนี้นะบ่ซั่นมันจะลุกลามไปลงข้างล่างอีกนะครับ เดี๋ยวตาพลจะตัดออกเลย เนี่ยโอ้ แก๊สเลยนะครับ โอ้ ตรงนี้น่าจะลงไปข้างล่างอีกนะครับนี่ โอ้โหด้านล่างบ่แน่ใจนะครับว่ามันมันเหมือนจะมีมีอันนั้นอีกนะเห็นบ่ มันเหมือนเหมือนจะมีมีแมงลงไปข้างล่างอีกนะครับบ่ได้นะครับแบบนี้ต้องตัดตัดลงไปอีกนะครับเราต้องตัดลงไปอีกตรงตรงด้านนี้ลงไปอีกนะครับ ว่ามันเดี๋ยวมันจะเสียหายด้านนี้อีกเนาะ เดี๋ยวต้องตัดตรงนี้ลงไปอีกนะครับ เนี่ย ตรงนี้มาดูตรงนี้โอ้ยังยังยังเหมือนยังมีลงไปเลยนะครับนี่ เนี่ยมันเหมือนมันมีอะไรลงไปเลยนี่ในข้อมันนี่เดี๋ยวทุกคนจะอันนี้นะ คนจะแกะเบิ้งเนาะในตรงนี้ก่อนมีปะ โอ้กรอบเลยนะครับโอ้ เจอหนอนไหม มีมีหนอนไหมครับเนี่ย ไม่มีนะครับบ่มีนะครับบ่เห็นมีอย่างเนาะ เนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย แต่ว่าเบิ่งเบิ่งจากตัวนี้มันเหมือนเหมือนจะมีแมงแมลงเจาะลงไปข้างล่างเนาะทีนี้ครับต้องมาเบิ่งอ่าตัวนี้นะครับ เนี่ยมาดูตัวนี้ก่อนตัวนี้น่าจะมีนะครับ เนี่ย สงสัยว่าจะมีแน่นอนตัวนี้ เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวนี้ว่ามันมันมันมีแมงแมลงอย่างเข้าไปตรงนี้วะ ทำไมมันถึงใต้เนาะ เนี่ยตัดออกไปเลยนะครับ โอ้ มันจะเป็น มันจะเป็นเหลืองๆนะครับ มันจะเป็นเหลืองๆอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าแมลงไอ้ตัวตัวที่ว่านี่หนอนแมลงนี่จะ มันจะลงไปในจุดไหน เนี่ย โอ้น่าเสียดายนะครับ เนี่ยกำลังขึ้นมาอย่างงามๆเลยนะครับ โอ้มาเจอแมลงก่อนก็เลย นี่ไงมันจะมานี่มันเจาะมันใส่เข้าไปตรงนี้แหละครับ เนี่ยเดี๋ยวดูเฮ้ยเห็นไหมซ้ำเลยนะครับนี่ตรงนี้เห็นไหม เป็นเน่าๆเป็นรอยเน่าๆไปเลยนะครับ เพราะว่าโดน โดนอันนั้น โดนแมลงเล่นงาน แต่ว่าเขาบ่เห็นโตมันไหน บ่ฮู้ว่ามัน ติดเชื้อราอหยังหรือเปล่า ยังไม่เห็นมีเลยนะครับ ไม่มีอีกครับ บ่รู้ว่ามันอยู่ชั้นใดเนาะ เออแมลงพวกนี้ก็สำคัญนะครับ แต่ว่าเห็นห้อยเน่าเข้าไปอยู่ตรงนี้นะครับ หาตัวบ่เห็นเลย เนี่ยมันจะมีมันจะมีห้อยเจาะเข้าไปอยู่ตรงนี้นะครับ รอยเจาะมันจะเจาะเข้าไปตรงนี้เลย แต่ว่าหาตัวไม่เจอนะครับ เนี่ย มันจะมากินหอดไม้มันทำไมมันจะมากินไม้ไผ่ใหญ่เนาะ ไม้ไผ่น้อยๆมีเต็มอยู่มันบ่กินแหม อ๋อหาตัวไม่เจอเลย โอ้ ฝั่งนี่เยอะเลยนะครับ เนี่ย เนี่ย มันเน่าหมดแต่มันหาไม่เจอนะครับ ยังหาตัวไม่เจอเลย เนี่ย ไม่เห็นมี เบิ่งตัวนี้มีปะ เจอปะตรงนี้ แหม ไม่เห็นตัวมันเลยครับ อ๋อ นี่ไง เจ้านี่ครับ เนี่ย เนี่ย มันเป็นหนอนแบบนี้นะครับ เนี่ย มันจะเป็นหนอนตัวจังสี่นะครับ เนี่ย เจาะเข้าไปนี่นะครับ เฮ็ดให้ไผ่เฮาเสียหายเลยนะครับ ไผ่เราก็จะเสียหายกับเพราะไอ้ตัวนี้แหละนะครับ ถ้าต้นหนึ่งลำหนึ่งนี่น่าจะมีหลายต้นนะครับ เพราะว่ามัน มันเป็นอันนั้น มัน มันถึงทำลายได้เร็วขนาดนี้เนาะ เนี่ย แต่ในนี่เห็นเป็น เห็น เห็นมีตัวเดียวนะครับ เห็นมีอยู่ตัวเดียวเนี่ย ตัวนี้แหละนะครับ เนี่ย มันจะเป็นหัว ทำไมมันเจาะได้เนาะ มันบ่แข็งเลย นี่หนอนไม้ไผ่นะครับ จะเป็นหนอนรถด่วนหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ นี่ เออ สำคัญนะครับ โอเคนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี มีไผ่ใหญ่อยู่เท่านี้แหละนะครับ เพราะว่าตาพลตั้งเป้าไว้อยู่ที่ว่าตาพลจะขยาย จะขยายไผ่ อ่า ไผ่พวกนี้เนาะ จะขยายให้มันใหญ่ ไผ่ใหญ่นี่จะให้มันเป็น เป็นแนวของออกไปปานนี้เนาะ แต่ว่าการ การที่ขยายนี่ก็มัน มันก็ค่อนข้างจะยากแน่ เพราะว่าไผ่ ไผ่ปักกิ่งนี่ ไผ่ปักกิ่งนี่จะขยายยากนะครับ เพราะว่ามันรากอากาศมันก็ออกช้าแหน่จักหน่อยเนาะ เราต้องใช้เวลานะครับ ไม่เหมือนกับไผ่กิมซุงเนาะ ไผ่กิมซุงสิอยู่ด้าน ด้านนี้เนาะครับ ไผ่กิมซุงนี่จะอยู่ด้าน ด้านนี้ใหญ่ๆนี่ ไผ่กิมซุงนี่เขาก็มีข้อดีของเขาคือ คือ คือการขยายพันธุ์ง่ายนะครับ บ่ว่าจะเอาเป็นเหง้าก็ได้ เอาเป็น เอาเป็นกิ่งแขนงก็ได้นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะ อ่า เพาะพันธุ์ได้ง่ายที่สุด แต่ว่า คือกิมซุงนี่มัน มันก็เป็น เป็นไผ่ที่น้องๆอะ น้องๆของไผ่ปักกิ่งนี่ล่ะ เป็นน้องๆของไผ่ปักกิ่ง ไผ่ อ่า ซางมนอิหยังไว้ประมาณนั้นล่ะนะครับ แต่ว่า อ่า การใช้งานมันก็แตกต่างกันเนาะ แต่ละไผ่แต่ละนี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว อ่า เพราะว่าอยู่ค่ำแฮงบ่ได้เด้อ ฝั่งนี้ยุงมันหลาย เดี๋ยวเรา อ่า เราไป ย่างเลาะเลาะสวนตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ